สวัสดีจ้า สวัสดีซุคนเด้อจ้ะเด้อ อืม มื้อนี้วีก็เฮ็ดงานคือเก่า อันนี้เมียฝรั่ง เมียฝรั่งตัวเป็นเป็น <laughs> เมียฝรั่งอีหลีหลอนี่ล่ะ อันนี้นะ <laughs> ทำมาหากินเองเนาะจ้ะ บ่ได้เป็นมาดงมาดามคือเพิ่น ต้องทำมาหากิน ทำการทำงาน ตื่นเช้ามาก็ทำการทำงาน ทำงานเลิกแล้วก็เมือเฮ็ด ทำหน้าที่แม่บ้านทำกับข้าว อ่ะ อืม ทำความสะอาดบ้าน ถ้ายามยุ่งยุ่งก็เฮ็ดความสะอาดอาทิตย์ละครั้งหรือสองครั้ง มื้อเช้านี้ก่อนมาทำงานก็ต้องทำความสะอาดบ้านก่อนเพราะว่ามันรก ตื่นเจ็ดแปดโมงนะ อยากไปป่าขนาด ยามนี้ยามร้อนจ้ะ หน้าซัมเมอร์ ป่าเก็บเห็ด เก็บหมากไม้หมากตอกนะ เก็บบลูเบอร์รี่ เก็บหมากไม้ป่าเมืองนอร์เวย์ ได้เงินเดะจ้ะ ที่ ที่เขาเจ้า อ่า เพิ่นที่ว่ามาเก็บแล้วก็ มาเก็บสองสามเดือนหมากไม้แล้วก็เมือนะจ้ะ หมากบลูเบอร์รี่เนาะ เก็บ เก็บหมากไม้รับจ้าง ได้เงินนำม่วนนำไปป่าเนาะ ได้กินนำแล้วก็เอามาเฮ็ด เอ่อ แยมนำ ก็สนุกสนานไปอยู่ ก็บ่มีหยังหลายชีวิต เอ่อ เมืองนอกเมืองนาก็จั่งซี้ล่ะ ก็น่าจะเป็นแบบนี้ซุคนนะ ชีวิตแต่ละมื้อมันก็วนเวียนไปแบบเดิมเดิมเนาะ มันบ่ มันบ่คือบ้านเรา มันบ่ มันบ่หรูหราอลูอลาอลังการคือบ้านเรา ร้านกาแฟเขาก็ธรรมดางั้นงั้นแหละ ร้านห้างอิหยังเขาก็ธรรมดา เกรดเอเกรดท็อปอันนี้ก็จักอยู่ไสดอก บ่รู้จักว่าร้านเกรดเอเกรดท็อปอยู่ไสก็มีอยู่นั่นล่ะอยู่ในเมืองน่ะแต่เสื้อผ้าตัวละสามสี่ห้าหมื่นเนาะ ก็บ่รู้จักสิจั่งใดบ่เคยใส่ <laughs> ก็เคยซื้ออยู่ตัวละสี่ห้าพันแต่ว่าตัวละหมื่นสองหมื่นบ่เคยซื้อ กระเป๋าหรูหรูหลุยหลุยอิหยังเพิ่นก็อยู่นี่บ่มีเนาะจ้ะเนาะ ต้องไปออสโลจั่งมี คล้ายคล้ายกับเมืองเหนือของประเทศนอร์เวย์เพิ่นก็ส่ำนี้เพิ่นก็บ่มีหยังหลาย มันจะเป็นแบบธรรมชาติมากกว่าอยู่เนี่ย เขาเจ้าบ่ทำลายธรรมชาติ ตึกสูงก็บ่หลาย แต่ว่ามันก็เริ่มขึ้นมาละตึกสูงจ้ะเนาะ ก็คิดฮอด บ้านเราน่ะสบายถึงสิยากจนก็สบายอยู่เดะบ้านเรานะ แต่ว่ามันต้องมีต้นทุนเนาะ อยู่บ้านเราเพิ่น ถ้าบ่มีต้นทุนก็แย่